สวัสดีค่ะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมสล็อตให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมสล็อตโลมานะ อ่ะให้ทายว่าวันนี้จะมาเล่นเกมอะไร เบื่อและค่ายโจ๊กเกอร์เล่นมาเยอะและช่วงนี้ไม่ค่อยแจกด้วย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเล่นของค่าย Pragmatic Play ดีกว่าเนาะทุกคน มาเลือกเลยค่ะ นี่ค่ะเกม Sweet Bonanza เดี๋ยววันนี้จะมาลองซื้อฟรีสปินกันค่ะ ตามที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์กันเข้ามานะ กับเกม Sweet Bonanza นี่แบบขอมาเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ก่อนจะไปรับชมนะคะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไปกันค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่เบทหกสิบ บาทก่อนแล้วกันค่ะ สปินไปเลยนะคะ อ่ะ กล้วย สี่สิบห้า บาท อย่าช้าค่ะทุกคนมา เดี๋ยวเราจะเริ่มซื้อฟรีสปินเลยนะคะ อ่ะ เท่าไหร่ดี โอเค ทั้งหมดที่เรามีเลยเนาะ เอาเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย เนาะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหม ไป โอเค ขึ้นอมยิ้มสี่ตัวแบบนี้ก็คือเริ่มฟรีสปินเลยนะคะ ได้สิบสปินฟรีค่ะ มาเริ่มเลย บวกห้าสปินฟรีค่ะ โอ้โห ตอนนี้ได้มา สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เลยนะคะ มามา หกร้อยกว่าบาทแล้ว โอเค สีฟ้า อ่ะ คูณหกด้วยค่ะ คูณเก้าอีก โอ้โห ไม่ธรรมดา โอเคค่ะ แอปเปิ้ล โอ้ กล้วย กับแตงโมนะ ไหลเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ คูณสาม คูณห้า คูณสิบด้วยค่ะ ระเบิดสีทองนี้ช่วยให้ตัวคูณเราเพิ่มขึ้นนะคะ สี่พันแปดร้อยสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์แล้วค่ะ มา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 หน่อย โอเค สวยค่ะกล้วย อ่า ลูกอะไรอะ <laughs> แตงโมค่ะ คูณสี่ไปสิ โอ้โห พันสี่ แจ่มแจ๋ว องุ่นเกือบหมดกระดานเลย สบู่สีฟ้า <laughs> ไม่น่าใช่สบู่นะ <laughs> โอเค โอ้โห เกือบหมดอะ องุ่นต่อค่ะ อ่า แอปเปิ้ล มา มา ขอตัวคูณเพิ่มอีกค่ะ คูณยี่สิบไปเลย คูณสอง คูณห้าอีก ปาติโท ทุกคน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ โอ้ my god เอ้า ทำไมคะ <laughs> ตอนนี้ได้มา สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะคะ เฮ้ย ซื้อฟรีสปินนี่มันก็สุดปังอยู่นะ เนี่ยยิ่งคูณเยอะยิ่งแบบ ยิ่งได้เงินเยอะเนาะ มาเรื่อยๆเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งฟรีสปินแล้ว มา โอเค คูณหกคูณสองคูณ คูณสิบสามเลยอะเมื่อกี้ โอ้โห สิบห้า free spin ได้มา สามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ เกมนี้ก็แบบไม่ต้องจบนานแบบเกมที่เราเคยเล่นมาเนาะ อันนั้นแบบว่าใช้เวลานานมาก เอาไงดี ลองซื้อต่อดูอีกไหมทุกคน รู้สึกว่ามันจะจบเร็วไปหน่อยเนาะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเราขอแนะนำนะคะว่าถ้าได้ขนาดนี้ก็จริงๆก็ พอเถอะเนาะ โอ้โห ได้มาเยอะเกิน มา เดี๋ยวเราจะมาซื้อต่อแล้วกันค่ะ เอาใจแฟนๆที่ขอมาสักหน่อย เล่นจบไวง่ายเกินเนาะ <laughs> ซื้อ สามหมื่น เลยค่ะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่าเราเลยนะคะ สุดยอดเลยอะ ความโลภมากของเรา เสียดายอยู่นะ เงิน สามหมื่น นี่ถ้าเกิดไม่ได้อะ เศร้าเลย ซื้อ ไอโฟน ได้เลยนะเนี่ย สามหมื่น อะ โอเค อ่า มาเริ่มกันเลย สิบ free spin นะคะ เฮ้ย ใจหายใจคว่ำแล้วเนี่ยทุกคน ไม่เน้นเล่นนะคะ เน้นซื้อฟรีสปิน <laughs> โอเค มา จะหมดกระดานเลยนะเนี่ย องุ่นต่อค่ะ สวย สวย กล้วย
Nice.
คูณไหม โอเค คูณมา คูณมา คูณยี่สิบแปดเลยนะคะ มา รางวัลเราได้เท่าไหร่ สามหมื่นกว่าเลยนะคะ มา อ้าว ไหลต่อหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด ขออีก คูณอีกไหม
Nice.
อ้าว แตงโมค่ะ คูณมา คูณมา คูณเยอะๆนี่ชอบชอบ หมื่นหกพัน เท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบนะคะ มา ต่อยาวๆ โอ้ย เหลือห้าครั้งแล้ว อย่าฟรีสิ โอเค กล้วยค่ะ ต่อคูณห้า อ่า ตอนนี้ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คุ้มแล้วนะ ครึ่งแสน โอ้ย ทำไปได้ คูณสองนะคะ โอ้ยเงียบเลยอ่ะทุกคนจบเลย ฟรีสปิน ได้สิบ ฟรีสปินนะคะ ได้มาทั้งหมด ห้าหมื่น ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า บาทเนาะ โอเค ห้าหมื่น ได้ครึ่งแสนเลยนะเนี่ย จริงๆก็รวมกับเงินทุนเราด้วยหมื่นนิดๆเนาะ เล่นได้แล้วก็ต้องรู้จักพอนะคะ รอบแรกถือว่าดวงดีแล้วนะ มารอบสองนี่แบบสุดยอดเลยค่ะทุกคน แต่ถ้ารอบสองนี่แห้วนี่ก็คือจบเลยนะคะ เงินหมด เราว่าพอแค่นี้ดีกว่าค่ะ ยังไงมีใครช่วยลุ้นจนจบบ้างค่ะ เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ แนะนำเลย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ อยากให้ลองเล่นเกมไหนบ้าง หรือว่าใครมีสูตรเทคนิคอะไรก็แอบกระซิบมาบอกกันได้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย